หน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนหลายจังหวัดนะคะ ร่วมกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านการคอร์รัปชันเพื่อกระตุ้นให้สังคมไทยไม่ยอมรับการคอร์รัปชันทุกรูปแบบค่ะ วันนี้ที่จังหวัดนครราชสีมามีการจัดกิจกรรมเดินถือป้ายรณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชันไปตามถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลเพื่อตอกย้ำให้สังคมตระหนักถึงปัญหาคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นในทุกองค์กรเพื่อร่วมกันเปลี่ยนค่านิยมและสร้างเครือข่ายให้เข้มแข็งในการต่อต้านการคอร์รัปชันก่อนร่วมกันทำพิธีสาบานตนต่อต้านการคอร์รัปชันต่อหน้ารูปปั้นท้าวท้าวสุรนารีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองด้านจังหวัดกาฬสินธุ์ข้าราชการประชาชนนักเรียนนักศึกษาพ่อค้านักธุรกิจในจังหวัดกาฬสินธุ์กว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนร่วมการประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการคอร์รัปชันทุกรูปแบบที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดและเดินรณรงค์ไปตามถนนสายหลักในเขตเทศบาลเมืองเพื่อกระตุ้นให้สังคมไทยไม่ยอมรับการคอร์รัปชันที่เป็นบ่อนการทำลายประเทศและความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคม